มสองยอดรักไสลังกานะครับ อนุจากศูนย์ของระดับประเทศ จากศูนย์ของ
นี่ไปโรงพยาบาลเลยบ้าง ไปโรงพยาบาลเลย
ไปไปยังไม่ทันทำอะไรเลยเจอผู้ว่ามานี่ก็เลยตามผู้ว่า เพราะเราไม่รู้ผู้ว่าจะไปไหนบ้าง
งั้นก็เอาลงมาเลยเอาของภาพเก่า
แต่เดี๋ยวกลับไปเก็บภาพอีกนิดนึง
ทางออกได้ครับ
ได้เลย โอเค ดื่มสมุนไพรก่อนครับเสร็จแล้วครับจะได้มีกำลัง
สีน้ำตาล เห็นแล้ว มันสีน้ำตาล
นะครับน้ำสมุนไพร
ก็บรรยากาศ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ กลุ่มเป้าหมายที่เรานัดหมายไว้ก็มารับการฉีดซึ่งในตัว อำเภอเมืองเลยก็มีสองกลุ่มนะครับคือโรงพยาบาลเลยและก็ณที่แห่งนี้นะครับที่ว่าการอำเภอเมืองเลยซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันไป เป้าหมายหลักก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มีความประสงค์อยากฉีดวัคซีนนะครับ สำหรับที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองเลยก็คือกลุ่มของ คณะ กลุ่มเสี่ยงอื่นๆของประชาชนนะครับได้แก่ บุคลากรทางการศึกษาที่เตรียมความพร้อมในการเปิดเทอม ผู้ให้บริการภาครัฐและเอกชนที่ต้องพบปะผู้คนจำนวนมากนี่เราก็นัดมาฉีดซึ่งวันนี้ก็ นัดหมายประมาณสามร้อยคนนะครับ คิดว่าเป็นการทดสอบระบบครั้งใหญ่ เพราะว่าในอนาคตถ้าเรามีวัคซีนจำนวนมากเนี่ย เราก็จะใช้หน้าที่แห่งนี้เป็นจุดฉีดเพิ่มเติม นะครับเพราะว่าการเดินทางไปในบางจุดเนี่ยเช่นโรงพยาบาลเลยอาจจะมีความ ไม่สะดวกเรื่องการจอดรถเรื่องสถานที่คับแคบ ก็เป็นจุดเสริมที่คิดว่าพี่น้องประชาชนสามารถที่จะ มารับบริการได้แล้วอีกจุดหนึ่งคือ สามารถที่จะเปิดเป็นจุดลงทะเบียนหน้าจุดฉีดคือหน้าที่นี้ได้ หากท่านมีความประสงค์มาก็มาลงทะเบียนที่นี่ได้ ถ้ามีวัคซีนพอเราก็จะทำการฉีดให้ท่านเลย ถ้ามีวัคซีนยังไม่พอเราจะลงชื่อท่าน ขอเบอร์โทรศัพท์ หมายเลขบัตรประชาชนไว้แล้วก็นัดหมายท่านในเมื่อวัคซีนมาให้เร็วที่สุด อันนี้คือนโยบายที่เรา ดำเนินการอยู่ครับ
ครับอยากฝากให้ยืนยันกับพี่น้องชาวจังหวัดเลยว่าท่านที่ลงทะเบียนได้ฉีดแน่นอนครับ
ครับได้ฉีดแน่นอนครับ เพียงแต่ว่าเราจะพยายามจัดลำดับให้ท่านไม่ต้องรอนานนะครับ และก็ อำนวยความสะดวกให้ท่านมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทางสถานที่ฉีด หรือแม้แต่ความปลอดภัยในการฉีดนะครับ ที่นี่ก็จะมี จุดให้บริการของหน่วยปฐมพยาบาล มีแพทย์ประจำดูแลตลอดเวลาที่มีเรามีการฉีดนะครับ ถ้าหากมีเหตุฉุกเฉินเราสามารถนำส่งผู้ป่วยถึง โรงพยาบาลเลยได้ภายในไม่เกินห้านาทีครับ ครับ
ท่านคะอีกนิดนึงค่ะ ตอนนี้วัคซีนที่อยู่ในมือเราน่าจะเพียงพอสำหรับสองวันนี้ใช่ไหมคะ
เพียงพอครับ สองวันนี้เราฉีดหมดแน่นอนครับ เราเปลี่ยนจากที่จะต้องกระจายฉีดหนึ่งสัปดาห์เรากลับมาฉีดแค่สองวัน ประโยชน์ที่ได้รับก็คือพี่น้องประชาชนได้รับวัคซีนเร็วขึ้น ภูมิต้านทานก็เร็วขึ้นฮะนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมต้องยกเลิกคิวเดิมครับ นัดมาฉีดให้เร็วขึ้นนะครับ
เราไปรับ รับจองเราจะบริหารยังไง
ก็ทุกอำเภอก็จะมีรายชื่อที่เราเดินเดินเท้ากลุ่มห้าเสือเนี่ยนะครับนำมาเรียงลำดับรายชื่อ เมื่อมีวัคซีนมาถึงพื้นที่นะครับ ภายในหนึ่งวันเราจะแบ่งตัวเลข ให้อำเภอทราบว่าได้รับเท่าไหร่แล้วก็จัดสรรส่งอำเภอเลย วันรุ่งขึ้นเราก็จะให้อำเภอทำการฉีด อำเภอก็จะนัดหมายกลุ่มที่เราเรียงลำดับไว้นะครับ
ถ้าถ้าตามเป้าที่เราตั้งไว้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ยจะได้
ภายใน สามสิบ กันยายนได้ทั้งหมดครับ ครับพี่น้องมั่นใจได้ครับทางรัฐบาลพยายามที่จะส่งมาให้เร็วที่สุด เมื่อถึงพื้นที่เราก็บริหารให้เร็วที่สุดครับครับ โอเคนะครับ
แรกของวันนี้ใช่ไหมน้อง
ครับผม
มามาจากไหนเอ่ย
มาจากเลยนี่แหละครับอยู่เลยครับผม
อ๋อ จากบริษัทอะไรมาหรือองค์กรอะไร
อ๋อมาจากร้านค้าครับสอทวีพันธ์นะคะ
อ๋อ รู้สึกกลัวไหม
ก็นิดหน่อยครับตื่นเต้น
เหรอ
ตื่นเต้นนิดหน่อย
เมื่อคืนนอนพักผ่อนเต็มที่
ก็เต็มที่อยู่แล้วแต่ตื่นเต้นก็เลยนอนดึกนิดหน่อย
เออ
ครับผม
<laughs> ตอนนี้มีอาการอะไรบ้าง
ก็ไม่มีอะไรครับมีปวดแขนเล็กน้อยครับตอนนี้
เป็นเป็นเรื่องปกติของวัคซีนอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
โอเคแล้วเข็มที่สองวันที่เท่าไหร่ฮะ
เข็มที่สองได้ฉีดวันที่ยี่สิบแปดครับ
โอเค
ยี่สิบแปดมิถุนา ครับ
เราก็ขอมอบความสุขให้กับผู้มารับวัคซีนทุกท่านในวันนี้นะคะ
ไม่เป็นไร